งเลย excellent
จำดีๆด้วย
อืมขึ้นบรรทัดใหม่
อันนี้สวยไหม ตรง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 นี้กับตรงนี้ใช่ไหม
สวย ครับอ่ะอ่ะต่อไปครับ
นี่ เออ
อ่ะทำครูครูใบตองดูวิธีเขียนขอไข่นะคะ
เออ
อ่าวิกกี้อะไรเนอร์เวิลด์แอนนิกกี้รู้จักภาษาไทยไหมนี่เดี๋ยวน้องเมคินจะรีวิว
เดี๋ยวใส่มันไป
สอนเขียนภาษาไทยนะ นี่กล้องซูมลงไปดูเลย
ไปไหม
อือหือ อือหือนิกกี้แอนเวิลด์
อันนี้
มาเที่ยวบ้านเม
ดู
ไป
คินบ้างนะ
อัน
พี่เตียว
อันนี้อันนี้สวยไหม
หาพี่เตียวแลกเวรหน่อยได้ไหม
สวยค่ะสวย
ผม นิกกี้แอนเวอร์ให้อนุย
ยี่ยี่แปดยี่แปด
นิกกี้แอนเวอร์ต้องให้ทำกันบ้านแล้วคนที่ทำกันบ้านเป็นเด็กดีน่ะก็ไป
อ๋อหมายถึงว่าพี่เตียวให้แต่วันที่แปดแล้วจอยจะให้พี่เตียวทำวันไหน
บ้านนิกกี้แอนเวอร์ได้ไหม ผมเป็นเด็กดีแล้วก็ผมก็ต้องทำกันบ้านทุกวัน
จบบ้าน
แต่เดี๋ยวมีชวนนิกกี้แอนเวิลด์มาบ้านเราก่อน
แล้วก็
เนาะโอเค เดี๋ยวมีลองเขียนอีเมลจดหมายไปหาเขา
เออแล้วก็แล้วก็เวอร์แอนนิกกี้คิดว่าไป
พี่เตียวไปเที่ยวอยู่
ไปหาเมคีไหม
อ่า
แบบนั้นใช่ไหม
พี่เตียวจัดพี่เตียวจัดล็อกให้
อืม อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจัดล็อกเดี๋ยวทำอะไรให้เลย
ขอใส่
เดินเดินน้ำ
แม่ง
เดินเดินตกมัน
หล่อๆเลย พี่เตียวแม่งพี่เตียวไปนี่ไงจอยไปเที่ยวงานยี่สิบสามไปสี่วันแล้วกับวัวเขายกเลิกพี่เตียวยี่สิบเก้าเขายกเลิกเนี่ยกำลังหาหาคนแรกอยู่
อือหือ
อันนี้สวยไหม
เพราะว่าทางเทศกาล
สวยค่ะ
อันนี้สวยสิ
ยกเลิก
ค่ะค่ะ
คนเป็นโควิดไงครับ
ถ้า